ตำซั่ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุขุสุขคนค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้เป็นองุ่นนะคะเด้อองุ่นไซมัดคัดบอกพี่น้องแม่นบ่เอิ้นถือบ่บุยจำมากเลย <laughs> กรอบกรอบหวานนะ ตำซั่ว กินกับขนมจีน กับยอดชะอม สงสัยเขาจะปลูกเองมั้งคะเนี่ยผักขา ตำใส่ขนมเส้นใส่บักหุ่ง ใส่กุ้ง ส้นขึ้นมาค่ะพี่น้อง บักหุ่ง สุดสะใจ กุ้งตัวใหญ่ ก่อนจะกินเนี่ยยืนเด็ดขาจนบ่แห้งเลยพี่น้อง โอ้ ยืนเด็ดหนาม มันหนาม ย่านแฮง ปักเจ็บประสาทเนาะ ไป มันนี่เป็นโรคมโนเก่งคักพี่น้อง มันกินไปได้ไปคิดพ้อเรื่องอันหนึ่ง ไห้ <laughs> คิดพ้อเจ้าของไห้พี่น้อง <laughs> ไห้แบบไห้คักไห้แน่ หลานไปฝึกงานพี่น้อง ก็ไปเฮ็ดงานเนาะ บัดนี้เขาเจ้าสิกลับ อันพี่น้องกันนี่ล่ะ เขาเจ้าสิกลับ ก็เลยให้เขาเจ้าไปรับหลาน นำทางไป มันก็เป็นซอยไปพี่น้อง หอพักหั้นแหม โทรไปแรกๆ ก็นัดกัน เที่ยงคืนหรือตีใดนี่ล่ะ บัดนี้ก็เลยว่า เออ อาบน้ำถ่าเด้อ เดี๋ยวสิออกไป ว่าซั่น มันก็อาบน้ำ สงสัยมันก็เมื่อย มันก็สิหลับ เสียบหลับไปพี่น้อง คนมันหลับใหม่ๆ มันเมื่อย เฮ็ดงานมาดึกๆ โทรเลยบ่ติดบัดนี้พี่น้อง เขาเลยทักมาบอกว่าให้โทรหาหลานให้แน่ ติดต่อบ่ได้ว่าซั่น ทางมันเปลี่ยวพี่น้อง มันคิดว่าหลานน่ะออกมา ถืกเขาฆ่าตาย จินตนาการไปเรียบร้อยพี่น้อง ไห้ว่าซั่น ไห้ ไห้แบบไห้ทั้งเว้าโทรศัพท์ทั้งไห้ทั้งแบบ <laughs> เป็นประสาทคัก ไห้คัก คิดไปฮอดว่าบ่ยังเหรอเด้อว่าหลานกู <laughs> ลูกชายหลาตายคักๆ แล้ว นั่นล่ะ เดิกๆ สำหรับมันก็ไห้เองอัตโนมัติเลยพี่น้อง มันออกมาเอง มันออกมาจากความรู้สึกของมันออกมาเอง เป็นเซาบ่ได้ไห้สะอื้นเทือนท่วงไปเลย บัดนี้ค่ะ โทร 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 เขาก็โทรละ มันก็เลยติดต่อกันได้อะ โอ้ย ห่ามึงเอ้ยว่ะ เซนซิทีฟแฮงพี่น้องมัน บ่อยแต่เขาว่า มันนั่นก็ติดต่อมันได้อยู่ว่าซั่น โทรไปอีกคือบ่ติดว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง ความรู้สึกมันวืดมาเลย แล้วเป็นแบบไห้ขึ้น มันไห้ออกมาเองแหม ไห้วืดๆ สะอื้นเดินท้อง คือย้อนกลับไปก็อยากหัวเจ้าของ ไปแล้ว แซ่บแฮง <laughs> ไห้ไวคัก เอ้ย เงือดคักเงือดเนี่ย มาพี่น้อง ไปแล้วค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 มาสู่คู่สู่คนกับพี่น้องค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ